อ๋อคุณกรินช์มาได้ไงเนี่ย ไม่นะ เออเกิดอะไรขึ้นนะ
มัชเมลโล่อร่อยเลย
งั้นเรามาทำ character ใหม่กัน ผสม แล้วก็ได้เป็นโดปั้นเลย ทีนี้ก็ทำให้เป็นรูปร่าง แต่เลยนะ ทำออกมาสองอัน ทีนี้ก็ดัดลวดเลย ว้าวได้แล้ว <laughs> จากนั้นก็หยอดกาวร้อน ตกแต่ง ใส่กระดุมสองเม็ด นี่ก็คือมนุษย์ขนมปังขิง เฮ้ยเมื่อไหร่จะสุกกันนะรอนานแล้วเนี่ย อ๋อสุกแล้วเย้ อุ้ยน่ากินจังเลย แล้วก็ตกแต่งซะหน่อย เอ้าดีจ้า
หวัดดีหวัดดีฉันมีชีวิตขึ้นมาแล้วนะ
<laughs> ขนมปังขิง
ดูซิว่าฉันทำอะไรได้บ้าง
เอ้านายเต้นเก่งจังเลยอ่ะดีจัง
ไปแล้วนะฉันขอไปใช้ชีวิตของตัวเองก่อนนะ
ได้เลยบ๊ายบาย เอ๊ะเอาไหนดีนะอันนี้แล้วกัน นำของมาเลยจ้า ทีนี้ก็ทำสไตโลโฟมติดไว้ตรงนี้ ได้แล้ว จากนั้นก็แปะด้วยกระดาษโฟม นำแผ่นฟอยล์มาเลย แล้วก็ติดตรงนี้ใส่กรอบเข้าไป ว้าวเป็นป้ายโฆษณาที่ย้ายใหญ่ บาร์บี้และเคนเนี่ยเพิ่งไปถ่ายโฆษณามาส่วนนายมนุษย์ขนมปังขิงก็กำลังเดินอยู่ในเมือง
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
ว้าวบ้านนี้สวยจังเลย
ฉันเองก็อยากจะมีบ้านบ้างเออเดี๋ยวขอไปเช็คบ้านก่อนนะมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
โอ้ happy family นี่เองอะปะกลับเข้าบ้านกันได้แล้ว
โอ้ข้างในเนี้ยมีอะไรเหรอ อ๋อ โอ้ดีจังเลยนะ คริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้ฉันเองก็อยากจะมีครอบครัวแล้วก็บ้านอันแสนอบอุ่น เราจะเอากล่องมาเลย อู้ดูดิ ตอกไข่ แล้วก็ผสมน้ำตาลไอซิ่ง จากนั้นก็ตีเลย ทีนี้ก็บีบครีม เอาแปะไว้ตรงนี้ ทำหลังคาให้เป็นสีชมพูเออดูดีมากอะ จากนั้นก็ใส่ขนม ใส่ตรงนี้ด้วย ว้าวเจลลี่แสนอร่อย แล้วก็โรยด้วยเจ้านี่แหละ อืมน่ากินจังเบย มนุษย์ขนมปังขิงมาที่ร้านเบเกอรี่
สวัสดีครับ คือผมอยากจะได้บ้าน
บ้านเหรอแต่ว่านายก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะมีอยู่แล้วเหรอไหนอ่ะนี่เหรอเออมันเล็กเกินไป
งั้นเดี๋ยวฉันจะทำให้ใหม่ ว้าวเร็วจังไป เหนื่อยจังเลย
เอาละได้เวลามาประกอบของทุกอย่างแล้วมาเลยมาเลย เย้ ทีนี้ก็ตอกเลยนะโอเคแล้ว ว้าวทำไมออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ ฮัลโหลนี่ช่วยฉันหน่อยสิ อะไรเหรอคือบ้านฉันดูโทรมมากเลย
โอ้ได้เดี๋ยวฉันเสกเวทมนต์แป๊บเดียว นี่ไง บ้านขนมปังขิง
ขอบคุณมากเลยนะแฟรี่
ดูสิฉันมีบ้านแล้ว
ปล่องเตาผิงก็มี
ได้เวลาทำของประดิษฐ์อันต่อไปเอามัชเมลโล่มาเลย จากนั้นก็เสียบ ต่อกันแบบนี้ แล้วก็ใส่หมอนใส่ตรงนี้ด้วยนะ ตกแต่ง ได้เวลานั่งแล้ว
โอ้และนี่ก็คือบ้านของฉัน ได้เวลาตกแต่งซะแล้วสิ ทีวีวางตรงไหนดีนะตรงนี้ดีไหม โอ้ฮัลโหลหวัดดีอ่าฮะ
ดูสิคุณเอลฟ์ตั้งใจทำงานใหญ่เลย
หวัดดีคือช่วยทำโซฟาให้หน่อยได้มะ
อ๋อได้สิแต่จริงๆแล้วฉันมีสต็อกอยู่นะ
อืมไม่อะ
แล้วอันนี้ล่ะ
เอ่อมีอะไรที่มันเข้ากับฉันไหมอ่ะ ว้าวสวยจริงๆเลยขอบคุณมากเลยนะ อ่ะขอซื้อเลย
ถ้าทางนายจะมีความสุขกับโซฟามากๆเลย ฮะคุณกรินช์ไม่นะ
เออเกิดอะไรขึ้นเนอะ
ไม่คุณกรินช์เอาโซฟาไปแล้ว
ไม่ฉันเพิ่งไปซื้อโซฟามา
โอ้ยน่ากินจริงๆเลย
โอ้ได้เวลากินโกโก้แล้วเอามนุษย์ขนมปังขิงมา อืมเอานี้แล้วกันตัดเลย เย็บให้เป็นชุด ได้เวลาใส่ชุดแล้วแล้วจ้ะ ตาก็ต้องเป็นสีเขียว แล้วก็ทำทรงผม ใส่กระดุมใส่รองเท้าใส่โบว์ <laughs> กดไลค์ด้วยนะถ้าเกิดว่าชอบลุคเนี้ย
ว้าวที่ร้านคาเฟ่เนี่ยคนเยอะจังเลย อืมมีที่ว่างไหมนะ เออสวัสดีครับผมขอดื่มนมแก้วนะ
ไม่ทราบว่าอยากจะรับอะไรเพิ่มไหม
ไม่ละคุณกรินช์นะเพิ่งทำลายบ้านของฉันไปอ่ะ
ไรเนาะคุณกรินช์เหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของฉัน
ว้าวนั่นใครอ่ะ
นักร้องดาวรุ่งคนใหม่
ใครเหรอ
อ๋อคนนี้เป็นนักร้องประจำคาเฟ่ของเราเอง
ว้าวขอบคุณนะคะ
โอ้ยฉันเองก็อยากจะรู้จักเธอช่วยเอาอันนี้ไปให้เขาทีได้ไหม
โอเค หนุ่มคนนั้นก็ฝากมาให้
อะไรนะมีคนแอบชอบฉันเหรอ
ใครกัน
มาดูกันว่าความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ เราจะเอาลวดมา อืมเอาไหนต่อดีอ่ะ อันนี้แล้วกันนะตัดเลย แล้วก็งอ จากนั้นก็ต่อเข้าด้วยกัน นำดินเบามา แล้วก็โรยด้วย sprinkles ติดโบเฮ้ยน่ารักจัง มนุษย์ขนมปังขิงมาเลือก spot ได้ดีมาก
ว้าว
ฉันเตรียมของมาพร้อมแล้วผ้าก็มีขนมก็มีโอ้นั่นใครนั่งเฮลิคอปเตอร์มานะ
ว้าวเธอมาแล้วเหรอ
เธอบอกให้ฉันมาที่นี่นี่ว้าวดูเหมือนเขาจะคิดตรงกับนายนะขนมปังขิง
อันเนี้ยฉันเอามาให้อะ
อืมอร่อยจัง
เออมันเปื้อนนะตรงเนี้ย
เธอเนี่ยน่ารักจังเลย
เธอแต่งงานกับฉันนะ
ได้ ได้เวลาจัดงานแต่งของขนมปังขิงแล้ว
LaLiLu จ๋าอยากให้ฉันช่วยไหมมาได้เลย
อ๋อขอบใจจ้าเอามาต่อกันเลย ขีดเส้นตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ ใส่ที่ล็อก ระบายสีเลย ใส่ถาดเข้าไป จากนั้นก็ใส่เตาแก๊ส นี่คือของขวัญสำหรับใครกันนะ ทุกๆคนน่ะมารอที่งานเลี้ยงแล้ว
เอาละครับถ่ายรูปหน่อยนะ
แหวนมาแล้วจ้า
อันนี้ของเธอฉันขอประกาศให้ทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน
ทุกๆคนมาเร็วเข้ามาร่วมกินอาหารแสนอร่อย
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เปิดของขวัญเลยอ่ะ นี่ไงฉันเอามาให้แล้วนะ
โอ้ สวยจังเลยขอบใจมากเลยนะ ดีจังเลยนะจ๊ะที่รัก
ฮะกลับมาแล้ว
Thank you.
แต่ตรงเนี้ย แล้วก็ต่อกัน ใส่ผงเข้าไป แล้วก็ใส่นม นี่ที่รักหาอะไรกินดีไหม ฉันมีผงแป้งสำเร็จรูป เอ๊สูตรเขาว่ายังไงนะ เดี๋ยวฉันจะผสม แล้วก็คนคนคน ใส่แป้งลงไป ใช่แล้ว แล้วก็เอาเข้าไปอบ โอเคเลยจ้า แค่รอเท่านั้น เรียบร้อย โห ออกมาเป็นทายาทตั้งสองคน ว้าวเรามีลูกแล้วจ้า <laughs> ยินดีด้วยนะ ทุกอย่างนะเกือบจะสมบูรณ์แล้ว
โฮโฮโฮฉันขอตกแต่งบ้านแล้วก็หลับหน่อยนะ โอ้ดีเลย <laughs> แบบเนี้ยคริสต์มาสจะได้ไม่เป็นจริง
เอามานี่นะคุณกรินช์
ฮ่าฮ่าไปล่ะ
ตกแต่งเลย แล้วก็ใส่เกล็ดหิมะ นี่ก็คือถุงเท้าวันคริสต์มาส ที่รักค่ะได้เวลานอนแล้ว โอ้ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันเองก็มีของขวัญให้เธอนะ ห้อยตรงนี้ ไว้เจอกันนะจ๊ะ ตอนกลางคืนแล้วคุณลุงซานต้ามา
โฮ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 มีอะไรรอเราอยู่ ว้าวน่ากินจังเลยโอ้เจ้าขนมปังขิงน้อย
ว้าวเราชอบคุณลุงซานต้า เดี๋ยวเวลาไปเอากาแฟแล้ว ใส่นมเลย แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ อืมตัวละครตัวใหม่คนไหนดีนะ
Okay.
แต่ทรงผมของเธอเลย แล้วก็มา makeover กัน มาปัดสีผิวกัน ว้าว แล้วก็ใส่ทรงผม จากนั้นก็ตัดซะหน่อยเอาผ้ามาปูเลย ตัดได้เป็นชิ้น แล้วก็เย็บ อ่ะได้แล้วนะจ๊ะ
Nice.
เฮ้ยเธอสวยจังเลยกรินชล่ะ โอ้ยตื่นแล้วก็ได้ เฉยทำไมเสียงดังจังเลยใช่หุบปากซะ รองเท้าฉันอยู่ไหน
Thanks.
ฮะแล้วทรงผมฉันอะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
Okay.
เออเออเจ้าหมาน้อยกลัวแล้ว แม็กซ์สวัสดีจ้าวันนี้เป็นวันดีนะ ว้าวของเยอะจัง เราจะบีบกาวร้อน แล้วก็เอาสีมาเลย มาระบายสีกัน ทาด้วยสีเคลือบ แล้วก็ดัดลวดเลย ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ว้าวเวลาไปซื้อของจะได้ไม่ต้องแบกของหนัก นี่หิวหรือเปล่าล่ะ โอ้มาดูกันว่ามีอะไรให้กินบ้าง เอ้า แล้วตรงนี้ล่ะไม่มีอะไรเลยเหรอครัวว่างเปล่าแบบนี้ต้องไปช้อปปิ้งแล้วล่ะเจ้าหมา ว้าวดูซิมีของกินเยอะเลย มีอะไรบ้างนะ โอ้ยเอื้อมไม่ถึงนี่คุณคะอยากจะได้อันนี้เหรออันนี้เหรอคะ เฮ้ยเธอเนี่ยนะ ฉันเหมาหมดเลยก็แล้วกัน เธอเนี่ยมันไม่มีมารยาทเอาซะเลยนะ ว้าวสวัสดีนะ สวัสดีจ้าใส่วิกเลยแล้วก็ทำทรงผมให้สวยถักเปียกัน น่ารักอะ ใส่โบ แล้วก็เอากระดาษโฟมมาด้วย แต่ตรงนี้ แล้วก็เอาริบบิ้นมา เรียบร้อยพันเลยจ้ะ ใช้ผ้าสีชมพู แต่ตรงนี้นะ ว้าวชุดสวยจัง แล้วก็พันด้วยผ้า มานวดแป้งกัน ซินดี้ลูหนูน้อยผู้สดใส ซินดี้นะชอบคริสต์มาสเป็นที่สุดเลยเทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งความสุข ได้ <laughs> เวลาเขียนจดหมายหาซานต้าแล้วสวัสดีค่ะคุณลุงซานต้าแม่ของหนูนะทำงานหนักเธอสมควรที่จะได้รับของขวัญค่ะ <laughs> หวังว่าคุณลุงซานต้าจะช่วยเรานะ เอาล่ะไปส่งจดหมายก่อนจะลงยังไงเลยเนี่ย เออคุณคะฉันขอโทษ เป็นไรไหมอะเธอเธอทำให้ฉันเปื้อนไปหมดเลยขอโทษค่ะฮะจะหมายถึงคุณลุงซานต้าอยู่ไหนอะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าอะไรเนี่ยเธอยังเชื่อเรื่องซานต้าอยู่อีกเหรอ ให้ตายสิ ฮะจดหมายมาแล้ว เย้ ดีจัง นำเอากระดาษแข็งมาเลย ตัดเลยนะ พอตัดแล้วเราก็จะพับใช่เลย ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ลูกปัด ว้าวดูดีจัง เด็กๆน่ากำลังเล่นสนุกเลยล่ะในเมืองน่าประดับไปด้วยต้นคริสต์มาส ว้าวดวงดาวเออแสงอะไรกันล่ะเนี่ย ฉันหลับไม่ลง เฮ้ยดวงดาวบ้านนั้นอีกแล้วเหรอ ฉันละเกลียดจริงๆเลยคริสต์มาสเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องวางแผนทำลายคริสต์มาสนี้ซะแล้ว ตัดผ้าเลยโอเค จากนั้นก็เย็บ แล้วก็เอามาลองเลยนะ ใส่ผ้าสีขาวว้าวใส่กระดุม <laughs> แล้วก็ใส่หมวก ต่อไปก็ได้เวลาของลวดกำมะหยี่ว้าวว้าวใส่ไม้เท้าด้วยนะ เป็นชุดของใครกันเอ่ย อืมเหลืออะไรอีกนะอ๋อสวัสดีจ้ะ อ๋อ ฉันไม่อยากจะได้ยินเสียงเพลงคริสต์มาสเราจะไม่ตั้งต้นคริสต์มาสไม่มีของขวัญแล้วก็ไม่ร้องเพลงด้วย หรือว่าเราจะต้องปลอมตัวเป็นซานตาคลอส ใช่แล้ว
Thanks.
นี่ยังไงล่ะเรียบร้อยแล้ว <laughs> เป๊ะมากเลย ทีนี้ชาวเมืองก็จะได้พบกับวันคริสต์มาสของจริงอะ <laughs> โอ้โอ้กรินเชล่า เราจะหั่นสไตโรโฟมออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ห่อของขวัญ ผูกด้วยริบบิ้น ใส่โบด้านบน ดีจัง ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลย ใส่เข้าไปในถุงของซานตาคลอสเด็กๆจะต้องดีใจแน่ๆ ว้าวหิมะตกแล้ว นั่นใครกรินเชล่าเธอขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ โถ่เอ้ยทำไมต้องเข้าทางปล่องควันด้วยนะเออแล้วนี่เหรอของขวัญนะฮะ ให้ขอแกะดูหน่อย โอ้ซานต้า โอ้หวัดดีโอ้ ฉันต้องไปต่อแล้วนะโฮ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  ต้นคริสต์มาสเป็นของฉันแล้วว้าวชาวเมืองทั้งหลายต่างมาพบกันเพื่อร้องเพลง เอาดินเบาสีเขียวมา ปั้นเลย แล้วก็ทำให้แบน แต่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จากนั้นก็ตัดกระดาษ ใส่ขนมเข้าไป ใส่โบด้านบนว้าวสวยจังกรินเชลล่าเธอนี่วางแผนร้ายอยู่เรื่อยเลยนะ ก็ใช่นะสิ <laughs> ก็ก็กักใครเหรอสวัสดีค่ะ โอ้เชิญเข้ามาเลย ไงจ้าหนูน้อย เชิญนั่งเลยนะว้าวของขวัญมาแล้ว อันนี้ของขวัญสำหรับเธอ ในที่สุดกรินชล่าก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดี เราจะเอาผ้ากำมะหยี่มาแล้วก็เอาถุงเท้ามาด้วยแต่ตรงนี้เลย ตกแต่งด้วยหัวใจจากนั้นก็ใส่เจ้าเนี่ยใส่ใบไม้ แล้วก็ขนม เอามนุษย์ขิงใส่เจ้านี่ไว้นะ เซอร์ไพรส์ของเราอะน่าตื่นเต้นจังเลย <laughs> ว้าววันคริสต์มาสเนี้ย special สุดๆดีจังเลยนะที่ในที่สุดฉันก็อยากจะมาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส
ก๊อกก๊อก
ใครเหรอ
ใครนะ สวัสดีฉันคือมิสเตอร์กรินช์ขอร่วมฉลองด้วยคนได้ไหม
ได้เลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยโอ้ดีจังเลยนะที่คุณมา
โอ้ผมต้องมาอยู่แล้วเอาดอกไม้มาให้คุณไงที่รักแต่งงานกันนะ
โอ้ยดีจังเลยค่ะว้าวยินดีด้วยนะ โอ้เบบีน้อยเยอะจังเลยอืมใช้สีอะไรดี แดงไหม เราจะนวดเลยนะ จากนั้นก็ใส่ผ้าห่ม น่ารักจริงๆเลย ใครเป็นพ่อแม่เด็กกันนะครินเชล่ากำลังนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลอืมดื่มโกโก้แล้วก็ขนมหวานยินดีด้วยนะจ๊ะคุณแม่มือใหม่ต่อไปนี้เราก็เป็นพ่อแม่ลูกกันแล้ว อ้าวทุกคนมาพร้อมหน้าแล้วเหรอคะดูลูกของคุณสิ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ลูกฉันนี่นะ ลูกฉันไปไหน อ๋ออยู่นี่นี่เอง <laughs> เมื่อกี้น่ะโรงพยาบาลแกล้งคุณเฉยๆค่ะนี่คุณเองก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ยยิ้มนะคะขอถ่ายรูปหน่อย และในที่สุดครอบครัวก็กลับไปอยู่ที่บ้าน เราจะระบายสีเจ้านี่เลย ของเก่าๆเนี่ยมีประโยชน์นะรู้หรือเปล่า ตกแต่งด้วยใบไม้ว้าวเหมือนกับพวงมาลัยคริสต์มาสเลยใส่ detail สีแดง นี่ยังไงล่ะ เราจะนำขวดมันเลย จากนั้นก็ใส่เจ้าฝานี่ลงไป อย่าลืมเสียบหลอด ใส่สปริง เฮ้อน่ารักจังเลย แล้วก็ใส่สายยางอีก จากนั้นก็ใส่เจ้าขวดนี่เลย อืม เยี่ยมมาก และนี่ก็คือเครื่องทำนมนั่นเอง ครอบครัวมานั่งดูหนังด้วยกัน โอ้ลูกรักหิวแล้วยังงั้นเหรอ เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารมาให้รอแป๊บหนึ่งนะ โอ้ไม่นมผงหมดแล้ว โอเคอ่ะมีอีกหรือเปล่านะอ๋อใส่ลงไปในนี้เลย และเริ่มได้อู้เยอะจัง ดีมาก เจ้าเนี่ยจะทำให้นมของเราออกมาอร่อยอร่อย
Thank you.
ดื่มเลยนะจ้าลูกรักของแม่ เย้ เด็กๆอารมณ์ดีแล้ว ดีจังเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ อ๋อหนูน้อยน่ารักจัง มา <laughs> นี่มา วาตา แล้วก็ใส่ดีเทล และเจ้านี่จะทำให้เธออบอุ่นในอากาศหนาวๆ และนี่ก็เป็นพี่ชายของเธอนะ เด็กๆโตขึ้นมาแล้ว ครอบครัวจะยุ่งกว่าเดิมหรือเปล่า เด็กๆมาเล่นกันที่โรงเรียน เด็กๆจ้ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับวันคริสต์มาสหรือเปล่า
Hmm.
อ๋อทั้งสองคนทำอะไรอ่ะ นี่ไม่นะ ขโมยของแบบนี้เดี๋ยวก็โดนครูลงโทษหรอก อ๋อของขวัญหายไปแล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ไม่นะไม่ต้นคริสต์มาสของเรา ของขวัญเด็กๆพอใจแล้วใช่ไหม รู้แล้วแหละว่าเป็นฝีมือใคร เออเออขอโทษค่ะ เป็นเด็กดีนะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวซานตาคลอสจะไม่เอาของขวัญมาให้นะ เราจะคลึงดินเบาแบบนี้เลย แล้วก็ตัดให้เป็นต้นคริสต์มาส อืม น่ากินจังเลย แล้วก็ใส่ไม้เสียบ แคนดี้แสนอร่อยพร้อมแล้วเลยนะกรินช์ได้เวลาทำอาหารแล้วล่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว ฉันจะให้ของขวัญวันคริสต์มาสแก่เด็กๆ นี่ยังไงเล่าทำอาหารแสนอร่อยอ๋อฮะทำตามสูตรแล้วเรียบร้อยอืมมันน่าจะละลายเหมือนคาราเมลสินะ โอ้ยโถ่ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
นี่คุณพ่อทำอะไรอยู่ มาเดี๋ยวพวกเราช่วยนะ
นี่ไงทำได้ดีมากเลยจ้ะเด็กๆ ว้าว ของกินเยอะเลย เออดีมากเฮ้ยถ้าพ่อไม่มีพวกเธอเนี่ยจะทำยังไงกันนะ อืมอร่อยจังเลย เปิดขวดออกมาเลยจ้ะ แล้วก็ห่อกระดาษ จากนั้นก็วางเจ้าฝานี่ลงไป ใส่อาหารแสนอร่อยตรงนี้ เจ้าเครื่องนี้ถูกตกแต่งไปด้วยเพชรปลอม มีเจ้าเนี่ยสะดวกมากเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราไม่หิว นี่ดูสิดู ดึงเลยฮะเจ้าหมา แต่แต่ยังไม่หมดนะ นี่ยังไงล่ะพ่อนะซื้อเจ้าเครื่องนี้มาแล้ว <laughs> อาหารเยอะจังเลย อ่ะลองเลย ดีมากดีมาก นี่หมุนสิ เจ้าหมาน้อยเก่งจังเลย ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว แล้วคุณพ่อก็สามารถนอนพักผ่อนได้ เราจะเอาเจ้าแผ่นโฟมมันได้เลย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยกระดาษโฟมกากเพชร โห มีพู่สีเขียวด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็ใส่ไม้ตรงนี้ ใส่ของตกแต่งสวยๆ แถมยังมีเจ้าเทียนอีกต่างหาก เอ้ยเด็กๆจำไว้นะ ห้ามพากวางที่ไหนมาเข้าใจไหม ห้ามใส่หมวกซานตาคลอส โอ้ยเหนื่อยจังเลย แกล้งพ่อดีกว่า ตอนที่คุณพ่อเผลอหลับไป <laughs> เจ้าสองคนนี้ก็แอบแต่งบ้าน ใส่หมวกซะนะพ่อ <laughs>
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยนี่มันของฉันเหรอเออเออเออรู้สึกดีจังเลยจริงๆแล้วคริสต์มาสก็ไม่ได้แย่นี่นะ
นี่ไงดัดลวดแล้วจะกลายเป็นเขากวาง เราจะพับผ้าแบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นก็ใส่ปอมปอมเป็นเส้น แล้วก็ใส่ปอมปอมลูกบอลทำเป็นโต๊ะได้เลย แล้วก็วางหมวก <laughs> หมวกน่ารักจัง เป็นใครก็คงอยากจะได้นะกรินช์ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
นี่อะไรอ่ะแกเอาอะไรมาเนี่ยเอาออกไปเลยนะ
เจ้าหมาได้ show off ใหญ่เลย
ไม่เอานี่มันหมวกวันคริสต์มาสเนี่ยนะไม่ดีเลยไหนไปเอากาแฟมาให้ฉันสิ เออโอ้ยนี่มันไม่ใช่กาแฟเด่นนะ
เจ้าหมารู้เรื่องแล้วสินะ ทีนี้คุณกรินช์ก็ดื่มกาแฟไปเลี้ยงเจ้าหมาไป เราจะตัดกระดาษโฟมเลยจ้ะ แล้วก็พับแบบนี้เลย จากนั้นก็พันรอบๆ พอพันแล้วนะ ก็จะงอตรงปลายแบบนี้ ทำเสาได้เลย ตกแต่งเจ้านี่ด้วยของสวยๆในวันคริสต์มาส รับรองว่าแม้แต่คุณกรินช์ก็ต้องชอบอย่างแน่นอน มีผู้คนมารวมตัวกันที่ไทม์สแควร์ ทุกๆคนนะร่วมกันร้องเพลงวันคริสต์มาสเออเออคุณกรินช์ทำอะไรอยู่นะ
ฮ่าพวกแกน่ะไม่ได้สนุกกับวันคริสต์มาสหรอก
นี่นายอย่าบอกนะว่าจะขโมยต้นคริสต์มาส
เอาละเรียบร้อยแล้วยังไงก็บอกลาเจ้าต้นคริสต์มาสได้
และที่นี้ก็ได้เวลาของโซโล่
เออเออฉันฉันทำอะไรไปเนี่ยโอ้ไม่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 ทำแบบนี้โดนด่าแน่นอนเลยเออเดี๋ยวไปคืนก็ได้
โอ้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วขนาดคุณกรินช์ที่เกลียดวันคริสต์มาสก็ชอบคริสต์มาสขึ้นมาเลย